อาหยะอาหยะ สุดยอดโอ้ยอันนี้ พี่พี่น้องมูนี่ มูนี่ พูนหน้าโอ้ยอันนี้ตุบปุงามคักเถอะ เอ้ยไอพี่น้องครับผม เห็ดปวกฟ้านครับพี่น้อง แต่ว่าน้อยๆอยู่ไหม
น้อยก็ได้เอาละ <laughs> จงไว้กัน้
โอ ยแต่ว่าจำเป็นเด้พี่น้องผม ต้องได้เอาครับ ต้องได้เอาโอ้ยหมุนยังสิ พูดอะ อาหยะอาหยะ สุดยอดโอ้ยอันนี้ พี่พี่น้องมูนี่ มูนี่ พูนหน้าโอ้ยอันนี้ตุบปุงามคักเถอะ เอ้ยได้การ พี่มีไปเบิดเลยพี่น้องผม พุ่นพุ่น
ขี้แห้งค่ะ
พุ่นครับ
สี่ดอกซ้อนเลย
อืม มันกำลังหน่อยๆอยู่ไหม เอ้ยนี่ เป็นริมครับผม เป็นริมอยู่เลย
ทางโคนหอมแห้งขึ้นแมนเบิด
แม่นวะ
นี่
เอาอยู่บ่ซ้ำนั่น เอาอยู่บ่พี่น้องรุ่น
จำเป็นตัว
เอา
ตายาวอยู่
จัดการสัน พุ่นปานนั้นยังบ่ได้ขาอยู่ โอ้ยแห้งๆนี่ก็แม่นไป
อืม โอ้ดอกน้อยๆ เอาแต่ดอก เอ้านี่ก็แม่น โอ้แต่สุดใจ ดอกน้อยโพด
จำเป็นต้องเอาพี่น้องเพราะว่า คันเจ้าของบ่ได้เพิ่นสิมาเอาแหม
ขายาวครับ บู สามแปดเลย ยังอยู่ติ
นี่คือลันเกะ
อืมเอาซ้ำเอาใด
ๆบ่ได้ว่าหยังนี่ล่ะ ก็ว่าคือลันเกะๆก็หมายความว่าห้ามันมีอยู่หั่นเว้งซั่น
เอากะว่าขึ้นลันแจแกะกะว่าบ่สัน เอ
อืม นี่อันหนึ่ง
เอา
เห็นบ่
แม่เออแม่น เป็นรังโพ่นอยู่เด้รังโพ่นปวกอยู่เลิก จะขายาวรังโพ่นปวก อยู่อัน ตื้นจะขาน้อยๆสั้นๆอืม
ว่าซั่นเถาะ
แต่ว่านี่ปวกอยู่เลิกขายาวอยู่ โอ้
ได้ฮอดคาโตนขึ้นมานำ
ตั้ง
ยุทธการมั่งพลทั้งนั้นคือลันสวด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 อยู่วะ
สวดมันก็สีดอกน้อยมันละ
นั่นดิ คือแปด
เหยียบพ่นขึ้นมาเด้
ได้รูปเอาพี่น้องไอ้เห็ดปวกแดงครับผม อุ้ยตัวนี้คือเปาะเปาะดีแท้วะ อึบ อืม
ยุงกัดหู
ขาแต่หักคัก เอาได้แนวเรียนดีครับพี่น้องเลย
ไปปั้นเข้าบัน ติดมือดีคักแล้ว
อืม ละบักอุปุ
ขาบ่ยาวตัวนี้ปวกอยู่ตื่น้
โอ ย ได้การครับผม ยุ่งจอ
หูข่อยบ่ยั่งแล้วเดี๋ยวนี้
อุ้ยนี่คือสวยแท้
<laughs> ไม่ต้องปิดจ้ะขาบ่ยาวมันอยู่กลางโอ้ย
เต็มแล้วพี่น้องผม เต็มแล้ว ยุ่งเต็มคนแล้ว
ข่อยลืมเสื้อคอม
เอา ขออนุญาตเก็บนะครับพี่น้องผม คนทางคนเพิ่นกำลังงัด ยุ่งจอให้พี่น้องเบิ้งซ้ำนี่แหละเนาะเอาบายบายครับผม
อย่าสามสี่ดอกเดียวกัน
ถือว่า ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่
พุ่นนาขาเบิ่งดู
เออเพิ่นขาแต่ขาอยู่หั่นล่ะ เฮ้ยโชว์
แบบงามได้ค่ะ
สวยงามครับผม
ขาขาวขาวยาวๆ
ข้าวอ้วน <laughs>